เฮ้ย เฮ้ยผู้ใดวะ
แม่งเอ้ยหมาเห่าผม <laughs> ไหมไทย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหมไทย เยอะไหมไทยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ขึ้นกับมาวะ
ไอ้ไหมไอ้ไหมไม่ขึ้นกับมา
ไม่ขึ้นกับมา
เฮ้ยแต่ขาหลังเนี่ยขาหลังใครวะ เดี๋ยว
ลุงลุงนิมิต
เฮ้ย
ต้องใช่แน่ๆ
ตาย
คิดว่านะมันต้องใช่อ่ะ
Yeah.
เฮีย
What's your name?
Oh, my name Michael.
เอาคุยกันเอามาน้ำกันบ่ฮู้จักกันดิ
What's
Oh.
นี่มาด้วยกันไม่รู้จักกันเหรอ
No, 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 no.
พ่อครับไปพ่อกันทุกข้างทางครับ
อ๋อแล้วก็พากันมา
Oh, you you หน้าปากซอย
แม่น
อันนี้ไปใส่นี่
โอ้ยมาสมัครงาน
โอ้มาทำงานโอ้โห
โอ้ยใช้บ้านคนกรุงเทพอ่ะ
ใช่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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาคุยกันก่อน
โอเค โอ้
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้คือไปอุ้ยไมเคิลอุ้ยไมเคิลอุ้ยอุ้ยโอ้
ยันยันยันเจ้าบ่ครับเด้
เออยันบ่ฮับเลย
โอ้ไมเคิลแจ็คสัน
ฮะ
ไมเคิลใช้บ้านคนกรุงเทพอ่ะ
ใช่ใช่ผมนี่แหละจะจะสมัครงานเป็นตัวอะไรเป็น
โอเค อ๋อ เป็นไมเคิล
เป็นไมเคิล
โอเคโอ้ผมออกคอนเสิร์ตที่อเมริการัฐเอาลาสเวกัสเอาเออครั้งเดียวได้ห้าสิบล้านดอลลาร์
อ๋อ อ๋อ แต่ผมรับคนเดียวนะไอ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 ไม่อย่างนี้ไอไหมเป็นบ่
What?
ถ้าสิมาอยู่น้ำนั่นล่ะครับ
โอ้โหเสียงเสียงก็ใช่แล้วเป๊ะ
มื้อนี้ เมื่อยขวดเมิด
ขวดเบิร์ด
ผู้ขายกาแฟว่าขวดเมิด
เอาขวดโอ้ยคนอยู่ข้างวัดเมื่อนั้นตัวนี้
แม่นั่นล่ะ
โอ้จำมือเนี่ย
มันบ่ใช่มันบ่ใช่วัดดีวัดดี
คลิปไอ้คนบังหาล้านหมดอ่ะ
ป้าคือหลายแต่ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับ
เออคือธรรมดาที่ไหน
ที่ถอดหมวกออกมาเป็นลูกแพรนั่นแมันวะคนนั้นน่ะ
แฟนคลับของไหมไทย ไหมทอยไหมล่ะ
ไม่
ของปลอมอ๋อนี่ไมเคิลของแท้
โอ้ไม่เกิน
แท้อยู่ซ้าย
อันนี้ของปลอมโอ้ยถ้ารับถ้ารับคนเดียวต้องรับไมเคิล
โอ้ยัง ไม่มันต้องผมต้องดูผลงานก่อนผมต้องดูการแสดงก่อน
What?
การเต้นกัน
โอ้ยได้ก็ไปอ่ะ
ก๊อปปี้แล้วพี่อ่ะ
ก็ไป ของจริง
โอ้ของจริงด้วย
ไมเคิล ยูเอส
แล้ว
ยู เอสเนี่ย
ทำไมไมเคิลสำเนียงแปลกๆ
อ๋อไมเคิล ยู เอส มาอยู่เขมรนานแล้ว
เอา ว่าอยู่
ในว่าตัวจริงเขาตายแล้วนะ
ก็จะเส้น
ฮะ
ตัวจริงเขาตายแล้วนะ
อันนั้นตัวปลอมตาย
อ๋อ
ตัวจริงยังอยู่
อ๋อตัวจริงตัวนี้แล้วเหรอ
อ๋อ yeah ตัวปลอมตายแล้ว
แล้วมีของดีอะไรมาโชว์ให้ผมเนี่ย
โอ้ยไมเคิลเต้นไมเคิลแคทวอล์ก yeah
อ๋อเอาเอาได้ได้ ได้ไม้
you okay
ไหมไทยมีอย่างมาโซ่อ๋อมาท่านซวงบ่
มีอะไรมาโชว์นั้นหรือ
โอ้โหเสียงคือเว้ย
มันอาจจะเป็นแบบเต้นไม่ขึ้นนะผู้ใดมันสิเก่งกว่ากันอยากคู่ซุปเปอร์ส
ได้เดี๋ยวเนาะ
Yeah
ตาร์จากต่าง
โอ้โห
okay
โอ้
ประเทศเหรอ
what?
โหอยากดูเว้ยเฮ้ยมีคนอยากดูแล้วเว้ย
ลองดูไหม
อ้าวอ้าวอ้าว
You okay?
เสียงอยู่ใสเสียงขอเสียงนะครับ
ปรบมือต้อนรับแห้งๆเฮ้ย อะไร What?
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
มันบ่ใช่มันบ่ใช่
บ่ใช่บ่ใช่แล้ว
อันนี้มันของผม
เฮ้ย
ของเจ้ามันคืออะไรอ่ะ
โอ้ catwalk yeah
ออกมาน่ะ แคนบอกเอาจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
ใส่ไหมไหมไทยลงโซ่ดูไหมไทยลงโซ่ดูไอ้ไหมอู้หูไหมเฮ้ยโมเมนต์
เฮ้ยอันนี้ของไมเคิลโอ้ yeah not good.
ว่า สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ไอ้มีไมเคิลแจ็คสันนะเพิ่นเป็นไมเคิลแจ็คสันเพิ่นสิมาอยู่นำข่อยแล้วก็ไหมไทยพุ่นน่ะไหมไทยนะเพิ่นเพิ่นสิมาสมัครงานอยู่นำนะแต่ว่าให้พี่น้องตัดสินนะว่าให้ผมเลือกผู้ใดคันมักไมเคิลแจ็คสันกดหนึ่งคันมักไหมไทยกดสองแต่ต้องเบิ่งความสามารถเราก่อนเด้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไมเคิลแจ็คสันก่อนเลยครับพี่น้องมามาเบิ่งกันมา โอ้ เอาเว้ย ฮิฮิ อุ้ย ไมเคิลแจ็คสันด้วยเฮ้ยโอ้โหโหของแท้เว้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ฮึบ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  ฮึบโอ้โหนี่ moonwalk moonwalk อันนี้เขาเรียก moonwalk มุดกลับโตฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหไมเคิลแจ็คสันเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวนี้เด็ดว่ะเฮ้ยกูเอาตัวนี้ดีกว่าเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหชอบแล้วอะไหมไทยมาต้องเต้นละมั้งเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้โหโอ้
You okay?
โอเค โอ้โห ติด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห moonwalk อันนี้ท่ามุดยังนี่โอ้โหโอ้โหของแท้นี่วะเฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้จากไหนวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห โอ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยขอใหม่ดู ฮาร์ดเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยได้จากไหนวะเฮ้ย โอ้ย โอ้เฮ้ยได้จากไหนวะไมเคิลแจ็คสันนี่นาคุณคุณนะไมเคิลดิเนาะ
What? Michael.
ไมเคิลบ่
Yeah, Michael Jackson.
ไมเคิลเอาขอท่าเมื่อกี้อีกหนึ่งดิ
อืม
โน้มตัวไปข้างหน้าเขาเรียกท่าอะไรแคทวอล์กเหรอ
Oh, cat walk. Yeah.
แคทวอล์ก โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยได้จะไหนวะโอ้โห เยี่ยมมาทางนี้ดูเยี่ยมมาทางนี้ดูเยี่ยมมาทางนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาเอาเลยดีคุ้ม เอาโอ้โหอ่ะอ่ะขอท่าอื่นนะขอท่าอื่นนะ
ถอดเชือกให้หน่อย
เสียงเวียง
ให้ลามแล้วไป
เอ้ยต้องอย่างนี้ด้วยวะโอ้โหโอ้โหเปิดตัวอลังการเลยวะ เฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ย ฮึบ ฮึบเฮ้ยหมุนเข็มขัดผมเฮ้ยโอ้โหหมุนเข็มขัดผม
เสียงอยู่ใสเสียง
นี่
อายเป็นคนตาหักอย่ามาเอิ้นว่าบักซีเดอ
โอ้โหตัวนี้คือว่ะ
ร์ ใส่กางเกงแหลกเลอเสื้อหนามากับผ้าขายไหม อายเป็นคนขายแรงกินข้าวแกงว่าแม่นขี่ไก่
โอ้โหคือเว้ย
มหาวิทยาลัยเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหงเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหงแต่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 
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้เครียดเครียดโอ้ไหมไทยเครียด
บอกล้าหวัง
โอ้โห
หวัง
เอาเติมก่อนเติมก่อนเติมก่อนเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอาต่อเลยเอา
กลับจากแนวรบมาพบบัตรเชิญนกดางจะเดินเข้าประตูที่ว่าหัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ
อะไรไม่รู้ เหมือนเมื่อยว่ะ เหมือนไหม
แม่นสวัสดีครับผมไหมไทยอุไรพรครับ
สวัสดีครับผมลูกแพรอุไรพร
ครับสองพระเอกหนุ่ม ลูกแพรคือเปลี่ยนไปแต่ว่า
แต่แต่โควิดมาดีลูกแพรก็เปลี่ยนไป
บ่เป็นหยัง มักเพลงไหนขอกันมาพันไม่เป็นสองสติงต่างประเทศกับมี่ลองคู่กันนะครับเคยมาอยู่ร่วมกันตะกี้
ดุนแล้ว
โดนแล้วแมน
สามสิบปีร่วมงานกับไหมไทย
แมนครับ
เย่
หลายปีเอาเสียงคือยังบ่คือเก่า
โอ้ยสิแตกเราคาลาย
โอ้ แย่อยู่คือกันเฮาเอาเพลงใดเฮา
เอาเพลงแพรเราสนามรัก รักสาวนครสวรรค์ อ๋อร้องยังไงปะ
คิดเนี่ย จำบ่ได้นะ
โอ้ยจำได้แต่ลืม
เฮาเคยลองนำกันอยู่ลืมบ่เทศได้ฟังก็ได้
อือฮึ โอเค
คิดถึงที่ถึงที่รักปากน้ำโพคุณยัง
ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกเมื่องานสงกรานต์
เออ เอาละ แต่ เออแม่น คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ